บ้านไหนเปิดเพลงว่าเสียงดังจังวะ
พี่ตัง
เฮ้ย
พี่
ยังจำไม่ได้
โอ้โหพี่โชว์สไลด์ดูหน่อยนะปั๊บ โอ้ย โอ้ โอ้พี่ตังอ้วนขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้กางเกงกินไปครึ่งแล้วพี่ สวัสดีครับ
อ้วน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 
โอ้
โอ้ร้านดีโง่เฮงดีว่ะ
ทำไมฮะ
นี่ต้องเอาโอ่งไว้หน้าร้าน เฮ้ยน้อง ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
ใครน้องพี่เนี่ย ผมนี่รุ่นพ่อพี่แล้วนะ
มีเวลาคุยกับพี่สัก10 ชั่วโมงป่ะ พี่เป็นคนคุยเยอะด้วยเดี๋ยวพี่ขอคุยด้วยธุระด้วย
ได้
นะโต๊ะนี้ไม่ต้องเก็บตังค์นะ
อันนี้เคยอยู่ในตะเกียงวะเนี่ย
ไม่ใช่ยักษ์ เอ้ยหัวเราะอะไรวะ แหมเราสองคนก็ไม่แตกต่างหรอกนะ
อ่ะ
รูปร่างนี้อย่าให้หม่ำเห็นนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้คุณหม่ำเขาชอบตัวใหญ่
จริงอ่ะ
ไปบ้านผมนี่อยู่แต่ในครัว
อ๋อทำอาหาร
อยู่กับถังแก๊สอยู่นั่นแหละ นัวเนียนัวเนียจะเอากลับบ้านให้ได้เลย
เอา แล้วทำไมเราเจ้าของบ้านไม่ห้ามคุณหม่ำ
ผมก็อยู่อีกถังหนึ่ง
<laughs> ไว้ มาขำใส่กันนะ
ไอ้น้องเดี๋ยวขอคุยด้วย
ได้
นะ
อ่ะนั่งมีอะไรครับน้อง
อายุอะไรเนี่ย
โอ้ผมจะ50แล้วนะ
ไม่ใช่น้องเขาเนะ ไอ้น้องเปิดบะหมี่นี่นานยัง
วันแรกครับผม
เป็นเกย์ปะเนี่ย
เปล่าครับ
ไม่มีแฟนชายเหรอ
แฟนอ๋อแฟนชาย ข้างหลังหัวเราะกันใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวปล่อยมันอยู่ในนี้ทั้งชั่วโมงนึง วันนี้รับ2จ็อบด้วย แล้วรับ2จ็อบนี่เมียรู้จ็อบเดียวนะ
เอ้าทำไมอ่ะทุกทีไม่บอกเหรอ
วันนี้จริงๆว่าจะเป็นคุณปัญญาเป็นพิธีกรแต่ที่คุณปัญญาไม่มาไม่สบายก็เลยให้คุณหม่ำเป็นแทนรับเล่นละครด้วยแล้วก็ไปรับพิธีกรอีก2จ็อบอ่ะก็2เด้งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ไอ้เด้งเนี้ยให้เมียรู้อีกเด้งหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง
บ้านที่ไหนเนี่ย
รู้มันแหละกูจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ตัวหนึ่ง มันก็มีกันทุกคนแหละใช่ไหมวะเจี๊ยบ
เขาด้วยนะ
โอ้ยอย่าว่าแต่เจี๊ยบแล้วค่อมชวนชื่นก็น่าจะมีนะ มีไม่มีพี่ค่อมนิสัยดี
มีแล้วทำธุรกิจแล้ว
รักครอบครัว ในตลกการตลกเนี่ยมีค่อมชวนชื่นมีโหน่งเฮียซ่าที่รักครอบครัว ไม่ขายแฟรนไชส์อ่ะเนี่ย
ไม่ได้ขายครับผมบะหมี่เน่งครับไม่ใช่บะหมี่นง
ทำไมโลโก้เหมือนของเขาเลย
มึงทำอะไรเขาอ่ะฮะ
มา
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
จะบ้าแล้วเนี่ย
เอาไว้ไม่ได้แล้วเราเอาไว้ไม่ได้แล้ว
มึงยังไม่ได้ถามอะไรเลยยิงแล้ว
เรา วิสาเผือกเลยครับ
อะไรนะ
วิสาเผือก
วิสาเผือก มึงเล่าให้กูฟังนี่มึงเล่นมุกเนี่ย
มันคืออะไรนะ
วิสามันไงพอดีมันหมด
มันหมด เฮ้ยรับ อันนี้เอาตั้งแต่หัวมดเลยนะ
เอาก่อนเลย
ไอ้นี่ออกมาทะเลาะกันทุกอาทิตย์
คือ
เลิกงานแล้ว
ใครถอยรถเนี่ย
ให้กูเล่นอะไร
เอา
เดี๋ยวก่อนมึงจะให้กูเล่นอะไร
กดโดนปิดไม่เป็น
กูกดไปโดนมันให้กูเล่นอะไรใช่ไหม
ใช่
มาพังร้านเขาทำไมอ่ะ
นี่ครับคนนี้ครับ
เฮ้ยผมไม่พอใจแสดงว่าใช้คำพูดกับผมไม่ดี
นี่เขาจะมีเรื่องมีรางกันเขาจะยิงกันแล้วมึงยังกินกันอยู่นั่นเหรอฮะ หันนี่ดิ นี่มันคนหรือปลาทูแมววะเนี่ย ปลาทูเข่งละ10 บาทคอหักไปข้างนึง เฮ้ยไปเข้าไปก่อนไปเดี๋ยวโดนคดีเข้าไปด้วยไป
ไป
เอาคุณเถอะไปกินด้วย
นี่ร้านอะไรครับนี่
ร้านบะหมี่เน่งครับ
มันมีเน่ง
อร่อยปะเนี่ยอร่อยสู้ร้านโหน่งเขาได้เปล่านครนายกอ่ะผมไปกินมาแล้วเข้าไม่ได้เลย
โอ้โหคนเยอะ
ใช่แทงกันตายในร้าน
ถ่ายหนังวันนั้นก็ถ่ายหนัง
ไม่ได้ถ่ายหนังแทงกันตาย
โอ้น่ากลัว
ลูกน้องมันไอ้เฉินเป็นคนยุ
รู้ละเอียดซะด้วย
เฮ้ยนี่ตำรวจจริงวะเนี่ย
เอ้าดูบัตรไหม
เอา ดูบัตรไหม
นี่เมาวะเนี่ย
ผมไม่ได้เมา
ไป
ตรวจ
แต่ดื่มนิดหน่อย
ดิลอง
ตรวจร่างกายแล้วครับ
ห้าดิเมาอ่ะห้าดิ
ห้า
ลาดหน้าใช่ไหมเนี่ย เป่าดิเป่าดิ
โอ้
โอ้2 ขีด
นี่2 ขีดไม่ได้ตรวจว่ามีลูกไม่มีลูก แหมมัน2 ขีด
ตรวจเลือดตรวจเลือด
เอ้ามึงฉีดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ฉีด
ดูดเลือดเขาดูดเลือด
ตรวจเลือด
เอ้าอยู่
เออ ไม่ได้คืนแล้ว
ทำไมไม่ได้คืน
ไม่ได้คืน
อะไรอ่ะ
เขาล้มแชร์ซะแล้ว
ไม่ยาก
อะไรนะ
ไม่ยาก
ทำไม
นี่ไง
อะไร
เราก็ตั้งแชร์ใหม่
ไอ้จิ้งหรีดน่าจะมาตั้งแต่ตัวแรกแล้ว
โอ้ยตัวเล็กอะตรงนี้ดิ
ตรงนี้ดิเส้นเลือดใหญ่นี่เส้นเลือดเล็ก
โอ้รู้เรื่องเส้นเลือดด้วย
อันนี้อีกไม่นานมึงตายแน่
เฮ้ย มึงยังไม่ได้ดูอะไรมึงรู้เลยเนี่ย
เลือดในสมองมันไปเลี้ยงไม่ทันตาย
โอ้กินมันเยอะ
อย่าไปกินมันเยอะนะเข้าใจว่างดของมันซะ
ใช่ โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยของมันเนี่ย
ของมันก็เนี่ยห้ามเลย
เอาอกเอาใจกันห้ามเลย
แล้วก็งดแป้งด้วย
แป้ง
แป้งนี่ทาไม่ได้เลย
อ๋อคือทาแป้งที่หน้าไม่ได้
งดหวานด้วยงดหวานด้วย
งดหวาน
มะนาวอย่าไปกิน
มะนาวหวานตรงไหนเนี่ย
น้ำมะนาวมันก็ออกหวานหน่อย
อ๋อใช่พวกส้มพวกอะไรกินเยอะไม่ได้
ๆคนตัวมันดิ
มึงจะค้นทำไมก็ไม่ได้บ้า
ขออนุญาตคน
ยืนนะ
ในนี้มีอะไรไหมในหมวกมีอะไรเปล่า
ไม่มี
ซ่อนอะไรเปล่า
มีป่ะ พกอาวุธป่ะน่ะ พกอาวุธป่ะ
มีพิรุธนะครับ
ไม่มีอาวุธผมไม่ได้พกอะไร
ผู้หมวด
มันยิ้มสงสัยมีรุธมีรุธด้วยเนี่ย
เอ้ยไม่มีเอ้ย
เหมือน
ตำรวจจริงปะเนี่ยเอ้ยจะจับผมยากนะไอ้น้อง
เมาอะครับ
ดู
โอ้จับได้เลย
เอาเขา
มันใส่เสื้อปลอมไป
ไป เสื้อกอล์ฟใช่ไหม
ใส่เสื้อก๊อปใส่เสื้อก๊อปเนี่ยลิขสิทธิ์หรือไม่ลิขสิทธิ์
โอ้ตามึงดีมากเลยเนี่ย มึงดูไงว่าเสื้อก๊อปเนี่ย
นี่เสื้อก๊อป
นี่เสื้อ
ไม่ใช่เสื้อก๊อปเหรอ
ตรงนี้เสื้อเขาครับผู้หมวด
นี่เสื้อ
ไม่ใช่เสื้อเขาเสื้อ
เสื้อของครับฮะ
ไป
ไปจับ <coughs> กุญแจ
ติดคุก3 ปี
เอ้ยน้องขอโทรศัพท์แป๊บนึง
อะไรนะ
เดี๋ยวคุยกับแม่ผม
ไม่ต้องคุยเลย
เดี๋ยวคุยกับแม่ผม
อันนี้ถึงกับประหารชีวิตยิงเป้าเลยนะเนี่ย12 เม็ด12 ลูกนะ ถ้าสารภาพลดให้กึ่งหนึ่งเหลือ6 เม็ด
โอ้ไปตั้งแต่เม็ดแรกแล้วล่ะ
งั้นให้ครับ
เฮ้ยโทรหาแม่ผมเลย
เอ้าก็ไม่รู้เบอร์แล้วคุณกดเองอ่ะ
กดแล้วเนี่ยผมพิมพ์ข้อความไปแล้วทำไงอ่ะ
ส่ง
ส่งเลย
กดส่ง
กดส่งไม่ได้ส่งมานี่
ไอ้
เดี๋ยวนี้
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร
มันเป็นทัชสกรีนอ่ะ
ไอ้แหนสังคม
แหนสังคมเขียวเชียว
คุณตำรวจถ้าเกิดผมเลื่อนมาเงี้ยไอ้แผงเนี้ยจะหลุดออกมาไหม
อะไรนะ
ไอ้แผงเนี่ยไอ้แอปพลิเคชันอะไรเนี่ย
แอปพลิเคชัน
ถ้าผมเลื่อนไป
ถามใคร
ถามพี่
มึงดูหน้าดูเล่นเป็นไหม
เอาแล้วพี่ไม่มีเครื่องสื่อสารเลยเป็นตำรวจยังไงเนี่ย
ไม่มี
มีก็ฝากคนอื่นไว้
ฝากไว้เดี๋ยวเมียมันโทร เมียมันโทรก็อย่างที่มึงเคยทำมันแหละ ยิ้มยิ้มไม่เล่นไม่ตอบไม่โต้อะไรเลยละ เข้าเรื่องอย่างเดียวจะเข้าเรื่องอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้ไม่เล่นไม่เล่นอะไรแล้วเอาดูจะโทรหาแม่ให้ได้เชียว
ก็จะโทรหาแม่
พอจะเล่นแล้วก็ไม่เล่นด้วยเมื่อกี้อะไรมีนึงมีน้อยอะไรของอะไรของแต่ ฮะ
เมื่อกี้พูดถึงคุณหม่ำนี่
ถึงหม่ำถึงอะไรมีน้อย
เอาแล้ว พี่ไปเกี่ยวเลยพี่หม่ำเขา
อะไรนะ
พี่ไปเกี่ยวเลยพี่หม่ำ
ไปพูดถึงเขาทำไมอ่ะเอาที่เอามาน้องมา
เอ้ยนี่
กูจะน้ำซุปลวกหัวมึงเลยละเอามา
โทรตรงนี้เลยแม่จะได้รู้ว่าผมโดนอะไรอยู่
มีพี่น้องกี่คนเนี่ย
5 คน
เหรอมีใครมั่งอ่ะ
ไอ้กบไอ้เก่งไอ้หญิง
เหรอใครเกเรสุดอ่ะ
ไอ้นุ้ย น่าจะเป็นไอ้กบนะ
ไอ้กบนะมันติดเหล้าดิ
ไอ้กบ ติดแล้วไม่ติดเดี๋ยวนี้ซื้อสดแล้ว
เนี่ย พอกูจะพูดจริงๆจังมึงก็เข้าหาอย่างเดียวเชียว ไอ้กบตอนนี้ไปออกเหล้ายังไปเลิกเหล้ายังไอ้กบอ่ะ
พูดถึงเราเป็นพี่เขาเนี่ยเวลาสอนน้องเนี่ยถ้าสอนมันดีๆเหล้ามันก็เลิกนะนี่มันเลิกเหล้ามา7 วันแล้ว
แล้วตอนเนี้ย
มากิน
อีแววก็เหมือนกันอีแวว
เป็นไง
เอ้ยมันยังไงวะ
ถ้าทางเรื่องยาว
มึงเลิกได้ไหมเนี่ยเลิกเลิกมาเดือนหนึ่งแล้ว
เอาละเลิกเดือนนึงแล้วก็สบายแล้วดีแล้วโอเค
ใช่
อ้าว แล้วไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
ไม่ได้เล่นพาสเปซสปะแมง
โอเคเลิกแล้วก็ดี
พี่แววเลิกเพราะพี่หม่ำ
เพราะว่า
อ๋อ
หาวะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ตั้งแต่พี่เลิกเขาก็ไม่มีไง
จิ้งหรีดมาบ่อยวันเนี้ย
จิ้งหรีดมาบ่อย
แต่เป็นดีถือว่าเป็นน้องที่ดีนะแววเนี่ย
เหรอ
เป็นน้องที่รักพี่หม่ำมากนะ
ยังไงอ่ะ
ก็โดนจับมันซัดทอดที่ไหนล่ะ
เออ
ไม่พูดสักแอะเลย
รักพี่รักพี่
นี่จริงๆ
เมื่อเอาตลกเอาฮาอย่างเดียว เอาดีเข้าตัว
เฮ้ยอยู่ตัวแม่อยู่
โทรหาแม่
โทรหาแม่แม่ทำงานอะไรแม่
แม่ขายที่
ขายที่
ที่ดิน
ที่นอน
ไปที่ดินก่อน
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่รู้ได้ไงอ๋อเคยใช้บริการ
ก็กูตอบที่ดินมึงก็ตอบที่นอน แม่มีกี่เครื่องอะโทรศัพท์อะ
โอ้แม่เป็นร้อยเครื่อง
เอาเหรอ
เปิดร้านขายโทรศัพท์ด้วยไง
โอ้เหรอขายโทรศัพท์ด้วยเหรอของก๊อฟป่ะ
ของแม่ ของก๊อฟไหนเรา
เดี๋ยวโทษนะป่านนี้ไม่วางสายแล้วเหรอ
หรือว่าจะให้แม่โทรมา
งั้นเดี๋ยวเรียกแม่ดีกว่าแม่
ปิด เรียกเลยเรียก
แม่